ขอสวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อีกไม่กี่วันเราก็ จะได้เข้าดาวกันแล้วนะฮะ ต้อนรับปีใหม่ปี หกแปด นะ เมื่อวานนี้วันที่ สิบหก นะฮะก็หวังว่าคงจะมี ความโชคดีหลายๆคนนะฮะ บางคนนี้ก็รับหนักเลย <laughs> ดวงส่งท้ายปีเก่านะฮะ ครับรับหนักเลยนะ ได้เยอะ นะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ ถูกลอตเตอรี่ มาออกกำลังกายกันสักหน่อยนะ อุ่นเครื่องครับอุ่นเครื่อง ขยับข้อมือข้อเท้า ที่จังหวัดอุดรธานีตอนนี้อากาศก็ยังเย็นสบายอยู่นะเย็นเย็นนะฮะหนาวเย็นนะ ใส่เสื้อแขนยาวนะ อ่ะอุ่นเครื่องเสร็จแล้วมาเล่นกายบริหารกันสักหกท่าท่าแรกคือท่ายกแขนขึ้นลงครับ ขึ้นช้าๆนะฮะใครมีเวลาทำเยอะๆเลยนะครับ สมมติว่าไหล่นิ่งไว้นะฮะ ก็ลงนะครับ หนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้านะครับ ตอนนี้ก็เล่นอยู่ลานหน้าบ้านนะ ก็เป็นธรรมชาติธรรมชาตินะเสียงนกเสียงกาเสียงคนข้างบ้านทำกับข้าวนะ ครับ ต่อไปท่าที่สอง ท่ากางแขนบิดลำตัวนะฮะ หงายฝ่ามือขึ้นครับไปทางซ้ายก่อน หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามหยุดอ่าห้ายกนะห้ายกก็คือสิบห้าครั้งนะ ต่อไปท่าที่สามท่าก้มตัวตีศอกนิ้วทั้งห้าประสานกันที่ท้ายทอยนะ ก้มตัวสะบัดซ้ายขวาหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามหยุดท่าที่สามก็จบไปท่าที่สี่คือท่าหมุนเอวไปทางซ้ายทางขวา นะครับทำให้เยอะๆเลยนะครับมีเวลานะฮะ ซ้าย ทางขวานะครับ สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ท่าต่อไปเป็นท่าที่ห้าท่าก้มล้วงนะ ชูแขนทั้งสองข้างขึ้น ย่อตัวลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ต่อไปเป็นท่าสุดท้ายท่าที่หกท่าเอี้ยวตัวทางข้างหัวแม่มือเกี่ยวกันแบมือไปข้างหน้า ซ้ายก่อนหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามหยุดห้ายกนะครับก็คือสิบห้าครั้ง ครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะเสียงรถเสียงอะไรนะฮะ ครับก็ ขออภัยด้วยนะครับธรรมชาติธรรมชาติของเราตอนเช้าที่บ้านหน้าบ้าน เรามีเพื่อนบ้านที่ดีเยอะแยะนะฮะเราก็ไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับกลับตามก่อนนะครับสวัสดีครับ